สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Stick War Saga นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาดูแมตช์ย้อนหลังนะฮะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นในปกคลิปของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแมตช์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ Let's go โอเค เมื่อเข้ามาในเกมนะ ทั้งสองฝ่ายมี Enchantment ระดับตำนานทั้งคู่เลยนะฮะ โอเคนะ ซึ่งรอบนี้ดู deck ฝั่งที่ผมดูนะ ตอนนี้คือ Crowler ล้วนกับ Spirit Spawn สองอันนะฮะ ก็บอกเลยว่ามันก็ยังจะเจออยู่นะฮะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเราก็ได้รีวิวกันไปแล้วนะว่ามีการปรับอะไรกันบ้างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ขอหยุดแป๊บหนึ่งนะ เราจะขอปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ผมจะปิดเสียงภายในเกมทั้งหมด แล้วก็เปิดการแสดงผล อีโม นะฮะ ก็ผมก็เพิ่งมารู้ว่าการปิดเสียงเนี่ย มันก็ทำให้เกมเราลื่นขึ้นได้นะ อย่างไม่น่าเชื่อปกติแล้วผมอัดคลิปก็จะแบบใน สองวีสอง นี่โคตรแหลกเลยนะฮะ แต่ว่าพอปิดเสียงปุ๊บมันก็ลื่นขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้เพื่อนเราก็เปิดเป็นธนูนะฮะ ก็เราก็แน่นอนฮะ เราสายกองดังนั้นเรียบร้อยนะ เพื่อนเรารอดไหมเอ่ยจากสายฟ้านี้ยังรอดอยู่นะฮะ Crowler เหมือนจะมาตามเก็บงานนะฮะ เก็บได้ไหมเอ่ยครับ แต่ตอนนี้เขาถอยไปแล้วนะ โอเค ก็อันนี้เป็นแมตช์ย้อนหลังเนาะ ดังนั้นก็บางครั้งอาจจะมีกล้องมันค้างอยู่กับที่เนาะ โอเค ตอนนี้เราได้ Toxic Death มากันบ้านไว้ก่อน ซึ่งสายกล่องเราก็แน่นอนฮะ เราไม่ต้องยุ่งอะไรมาก เราขอกล่องให้เราแบบทำงานได้ เราก็มีโอกาสชนะแน่นอนฮะ พอตรงข้ามมีแวมกับเออโวนเต็กนะฮะ ซึ่งก็แปลกใจ deck ตรงข้ามนะที่ว่าโวนเต็กนะ แต่ว่าไม่มีสายฟ้านอกจากเพื่อนตัวเอง คือเพื่อนตัวเองมีสายฟ้าเดียวที่ให้แบบแชร์ damage ได้นะ โอเค แต่บอกเลยว่าตอนเล่นนี่คือแบบ spoil ไว้เลยว่าเพื่อนผมหงุดหงิดกับเพื่อนตัวเองเหลือเกินนะฮะ จะไปแบบบุกให้ตายฟรีทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่แปลกใจนะ เพื่อน rank น่าจะน้อยอยู่นะตอนนี้ ซึ่งตัดภาพมาตรงนี้คือ Toxic Red เราแบบน่าจะ chill นะฮะ หมุนเล่นเลย หมุนเล่นอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ฝั่งสีแดงนะได้ทำการอัพ template มาเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ก็เพื่อเราก็ไปบุกแล้วตรงข้ามใช้สายฟ้าอีก อื้อหือ เสียหนึ่ง เสียสอง แล้วอย่าบอกนะ บอกเลยว่าคือสายฟ้าเขานี่คือแบบคุ้มค่ามากนะ ได้ทั้งนักธนูสองแล้วก็นักขุดหนึ่งนะฮะ แล้วตอนนี้เขาเลิกเขาบุกมาเป็นขบวนแห่กันแล้วครับ จังหวะนี้ เราต้องจัดการนะ เราคุมนะคุณนะ เพราะว่า Crowler จะไม่สนใจผู้เล่นนะฮะ ดีนะเพื่อนยังซับโดยการใส่อุกกาบาตมาให้ไม่งั้นไม่รอดแน่นอนฮะ โอเคนะ ซึ่งตอนแรกก็แปลกใจอยู่ว่า เฮ้ย เขากล้าเล่น Crowler ล้วนหรออ๋อไม่ใช่นะ มี Spirit spawn คู่นะ แต่หารู้ไหมว่าเขาน่าจะไม่ได้อ่าน patch นะว่า เออ Spirit Spearton เราตอนนี้ก็คือต้องอัพแบรชั่นนะฮะ ถึงจะมี Spirit Spearton ออกมาด้วยนะ บอกเลยว่าเขาพลาดแล้วล่ะในตานี้เพราะเขาจะมีแค่ Spirit Spearton ที่เอาไว้เสียสล็อตโดโดอย่างเดียวนะฮะ แล้วมี Crowler ล้วนแบบนี้ก็แก้ทางง่ายฮะ บอกเลย มียักษ์ก็แก้ทางง่าย มีนักธนูก็แก้ทางง่ายด้วยเช่นกัน แต่จะไม่แก้ง่ายก็ไอ้ Toxic Death เนี่ยแหละ คือถ้า Toxic Death มีตัวแทงให้อ่ะ เขาทำ damage ได้รวมมาก แล้วตอนนี้เขาใส่สายฟ้ามาอะไรมาให้เราอีกแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เขาก็น่าจะขั้นที่เท่าไหร่ขั้นสามเนาะ ก็สูตรคูณไม่สามนะฮะ เอ่อ อ๋อขั้นสี่แล้วขั้นสี่แล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ ขั้นสี่แล้วนะฮะ ตอนนี้เขาก็มีแต่ Toxic Death ล้วนนะฮะ ซึ่งเขาก็มี Medic ด้วยอาจจะมาเล่นแบบ เออ เจอนักธนูล้วนแบบนี้ก็เปิดโล่แทงอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่รอบนี้เขาน่าจะเป็นคนแทงมากกว่า เพราะตรงข้ามใส่เดียวก็ด้วยอุกกาบาตทั้งคู่นะฮะ ถามว่าใครได้ประโยชน์นะ ตรงข้ามสิครับได้ประโยชน์ของเรานี่เสียประโยชน์ยับยับเลยนะ คือเพื่อนเรานี่คือแบบไม่รออะไรกันเลยนะ คือจะบุกอย่างเดียว อยากได้ป้อมกลางอย่างเดียว ตรงข้ามบอก defense นะฮะ ไม่อยากบุก โอเคนะ บอกเลยว่า Toxic Death ตรงข้ามนี่คือแบบน่าจะเน้นแต่ damage นะ ดีนะตรงข้าม Toxic Death เขาไม่เน้นอัพ Tempest นะ ถ้าอัพ Tempest นี่ ถึงอัพ Tempest ก็ spawn ซอมบี้ได้แค่สองตัวนะฮะ ตอนนี้เพื่อนเราก็ออกมาแล้วนะ จริงๆ เพื่อนน่าจะแบบให้ unit เขาอยู่เอ่อในฐานนิดนึงนะฮะ เวลาเขาปล่อยสายฟ้ามาจะได้ไม่โดน โอเค ตอนนี้เราก็พูด คือพูดแต่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ดูฝั่งตัวเองนะ ตอนนี้คือฝั่งตัวเองได้อยากมาแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้กล่องเราก็ทำงานแบบเต็มรูปแบบนะ ตอนนี้ผมน่าจะอัพได้ขั้น อ๋อ ขั้นสองแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นสอง แล้วก็เอายักษ์มาอีกตัวหนึ่งบอกเลยว่า ผมนี่เป็นคนที่แบบลืมสร้าง unit ไว้นะ คือผมจะกดสร้างทีละหนึ่งไว้ตลอดนะฮะ ดังนั้นก็จะมีหลงลืมกันบ้าง แล้วเขาปล่อยอุกกาบาตและสายฟ้ามา combo กันนะ เพื่อก่อกวน โอเค ตอนนี้เขาก็ดูดิตรงข้ามมีแต่ Crowler ล้วนอย่างเดียวนะ แต่หารู้ไม่ว่าเรามี unit ลับของเรากันอยู่นะ นั่นก็คือลูน่าขอบอ้าวไม่ใช่ มียักษ์ของเราไว้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ตรงข้ามบอก attack แล้วตรงมีคนนึงบอกอะไรนะฮะ แล้วก็ส่ง emote คิงนะฮะ คิงว่าแบบเออชนะแน่นอนชนะแน่นอน เองจะไม่ชนะหรอก เพราะถึงเองเป็น Crowler ล้วนก็ไม่กลัวนะฮะ เพราะเพื่อนเราก็มีโมโลไคเหมือนกัน นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้เขาบุกอีกแล้วไม่รู้จะบุกไปไหนฮะ ฟังคำสั่งเพื่อนเป็นไหมเอ่ย เออ แล้วมาครับมาดู ฝูง Crowler ที่ damage แค่ ห้า damage นะฮะ แต่ มาเป็นฝูงแบบนี้ก็ดูนะว่า damage จะไหลขนาดไหนดู Crowler ล้วนนี่คือแบบจัดการ Jungle Knight ได้แบบรวดเร็วทันใจ แล้วโมโลไคเราน่าก็น่าจะยับอีกเหมือนเดิมนะฮะ ถึงมีโมโลไคก็ไปก็ไม่ได้แล้วนะ โอ้โห บอกเลยว่ายับมากๆ good luck have fun เลยทีเดียว บอกเลยว่าเพื่อนเรานี่คือแบบ toxic เหลือเกินนะฮะ โอ้ ตอนนี้ก็เหลือแค่ฝั่ง unit ฝั่งผมนะฮะ ที่ตอนนี้ยังคุมบ้านไว้อยู่ ตรงข้ามบอก defense นะฮะ ไม่บุก ไม่บุกสุดแบบนี้ก็ดีนะฮะ แต่ตอนนี้คือ unit Crowler เขาคือ ไม่มีเลยนะ ตอนนี้คือประชากรเขาที่ สามสิบหกทับเจ็ดสิบห้า นะฮะ ก็บอกเลยว่าเราได้เปรียบสุดๆ เพราะตอนนี้ของเราอัพเต็มและขั้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะผลิตทองทุกๆ หนึ่งพันหกร้อย ทองนะฮะ บอกเลยว่าดีมากๆนะฮะ แล้วตรงข้ามบอกอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ อืมฮึก็ปล่อยเขาไปนะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้ว เจ็ด นาทีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ มาเราก็จะบุกกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ เพราะว่าเจ็ดนาทีนี้มันก็ใกล้ ตอนนี้ก็จะแปดนาทีแล้ว ดังนั้นสายฟ้าป้อมกลางเขาน่าจะใกล้มาแล้ว นะ Crowler เขาตอนนี้ก็ โอ้โห ก็เยอะเหมือนเดิม เยอะมาเท่าไหร่ก็กลับไปแค่นั้น เพราะเพื่อนเรามีอุกกาบาตนะฮะ ในเมื่อเขาเริ่มมาบุกกรอบแบบนี้ Toxic Death ก็เสียเปรียบแล้วตรงข้ามใส่อุกกาบาตมาฝั่งธนูเรานะฮะ ซึ่งเราก็มีทั้ง โอ้โห โลคู่นะฮะ เพื่อนตรงข้ามโลคู่ แต่ตอนนี้เราจะแก้ทาง Toxic Death นะฮะ ก็คือให้ซอมบี้แทงนะ เพราะว่าถ้าให้ยักษ์ไปแทงนะ บอกเลยว่ายักษ์เรามีโอกาสตายค่อนข้างสูงมากๆนะฮะ เพราะว่าขอแค่มีคนแทงให้ Toxic Death Toxic Death สามารถทำ damage ได้รัวๆ แล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งสีแดงคือหลุดออกไปแล้วนะ ก็คือยอมแพ้ไปแล้ว แล้วก็ทิ้งเพื่อนไปเลยนะ เราก็เก็บงานนะฮะ เก็บงาน คือตอนนี้คือแบบฝั่งสีเหลืองคือมีทอง เก้าพัน นะฮะ ส่วนฝั่งสี แดงก็ หายนะฮะ ก็มีแค่มานาที่เยอะเท่านั้นนะฮะ ก็ทำอะไรไม่ได้ บอกเลยว่าเป็นการโต้กลับที่ดีมากๆเลยนะ ตอนนี้คือเราได้เปรียบแล้วนะฮะ เราก็ยึดป้อมกลางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงข้ามเพื่อนเราก็บอก well player นะฮะ แต่ตอนนี้ผมอยากจะกดกำหมัดใส่มากเลยนะ ที่ไปแบบทำให้ unit ตัวเองตายตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย มันไม่ตลกนะฮะ โอเค คือเห็นเพื่อนตัวเองใส่กล่องมาก็ต้องแบบป้องกันเพื่อนน้อย โอเค ตีเริ่มเข้าป้อมเขาได้แล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ขนีเขาหลุดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือบอทคุมนะฮะ ก็ บอทสร้าง unit อย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าใช้ spell ไม่เป็น <laughs> น่าสงสารนะฮะ โอ้โห สร้าง spell อาร์ท็อกซิเดตกลับไป ท็อกซิเดตกลับไปนะฮะ กลับเข้าบ้านไป แล้วมีนักขุดออกมาอย่างนี้ทำไม บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ แล้วมี Crowler โบะทีเดียวยักษ์เรียบร้อยครับ โบะนัก Crowler ทีเดียวตาย อ่า ยักษ์ใกล้ตายแล้วเราจะเอา Toxic Death ไปแทงนะฮะ บางทีอาจจะมีเสียงรบกวน มีคนพูดแล้วก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่กดขำเลยเพื่อน แต่เราไม่อยากขำเลยนะเนี่ย อ่า น่าจะเก็บงานได้อย่างสวยงามนะฮะ แล้วตุ้มข้าวออกมาทำไมตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะ เลือดป้อมก็เรียบร้อยสายฟ้าช็อตเก็บงานนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับแมตช์ย้อนหลังของเรานะ เป็นยังไงกันบ้างนะ สนุกกันไหมเอ่ยนะฮะ ก็ บอกเลยว่าเพื่อนคนนั้นถ้าไม่อ่าน patch note มานะ เขาคงไม่กล้าเอา Spirit Spawn มาสองอันหรอกนะฮะ โอเค ก็จบประมาณนี้นะสำหรับ แมตช์ย้อนหลัง Stick War Saga ของเรานะสำหรับคลิปนี้ผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ